ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องปายสุผู้สุคน ที่กินข้าวช่วงนี้ก็ต้องสวมแมสนำเด้อเอามา มากินข้าวนำกันครับ ไข่เจียว ลำบากนิดนึงเด้อโควิด สลิดเกะสลิดอ่อน ถึงลำบากนิดนึง รัฐบาลเขาบอกให้ สวมแมส เชื้อโรคมันหลาย เอ้ยโอ้ยกินก็ยากแกเอ้ย มา จัดไป ดึงไว้จังหน่อยอย่าหลุด
เขาติดแมส
มาสลิดอ่อนเด้อนะ ไข่ดาวเจ้าน้ำพริก เข้ากันกึบ อยู่บ้านนอกบ้านนางี้แกเอ้ย กินง่ายอยู่ง่าย
ไปแล้ว
แต่ว่าระวังจังหน่อยสวมแมส เอา
สูตรค่ะ อยากกินไข่อ่ะ หนึ่ง
เนี่ย ชอบแย่งนี่แหละ เดี๋ยวไปเลย ชน ตั้งหน้าไม่พอดูแก้วโอ้พอลง พอ พอ ยีบ่อิ่ม ก็มาแย่งกินอย่างงี้ดิจ้ะ จัก เล็กน้อยก็ไหนดู เดี๋ยวบูเตอร์เสียงนู่นแหละ ข้างหน้าไหมพ่อแก้วดู กินข้าวช่วงโควิดมันไม่ยากนี่แหละแก ได้สลิดมา3 พัก จ้ะ มา อร่อยอร่อยแกเออ พ่อแม่พี่น้องก็จะ กินข้าวกินน้ำก็ สวมแมสเด้อ เดี๋ยวเชื้อโรค โควิดมันจะ ติด ก็จะลำบากนิดนึงแหละช่วงนี้ มา บึก ทำนี่ก็พอแล้วครับ ชีวิต บ่ต้องกินอะไรมากมาย ไก่ทอดน้ำพริก ใส่ผงชูรสจักหน่อย เป็นเด็กน้อยก็ ปลาร้า ปลาต้มหม้อปลาร้าเด้อเอ้ย แต่ผักกระถินอ่อนน่ะ โอ้ เข้ากันดีแท้ น้ำพริกกบ น้ำพริกนกกวัก น้ำพริกหมู ไปงั้น ขั่วนงขั่วหนู ผัดเผ็ดปลาไหลไปงั้น โอ้ย อร่อย ก็ยังไงก็ อยู่บ้านนอก เองก็ไม่เสี่ยงเท่าชุมชนในเมืองหรอกเนาะ แต่ยังไงก็อย่าประมาท ความประมาท อย่าประมาทไม่ดี หลวงพ่อคูณท่านก็บอกไว้อย่างนั้น เอ้า กินข้าวต่อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ หวัดดี